เรียนท่านคณะวิทยากรและผู้เข้าร่วมอบรมที่เคารพ ดิฉันนางเสาวภา สมศรี ตำแหน่งศึกษานิเทศ วิทยาฐานะศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่ง ขอแนะนำตัวกับคณะวิทยากรและผู้เข้าอบรมทุกท่าน ดิฉันปฏิบัติงานในหน้าที่ศึกษานิเทศ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่ง ภายใต้การนำของนายพรชัยโพคันโย ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่ง นายสุภชัยศรีหาใต้ ดอกเตอร์พิจิตร พรหมจารี และนางกรรณิกาบุญสถาพร รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่ง ซึ่งทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่ง ได้ขับเคลื่อนนโยบาย วิถีใหม่ วิถีคุณภาพ เด็กอุดรหนึ่งเป็นที่หนึ่ง คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อส่งชิ้นงานที่สี่ การจัดทำวิดีทัศน์โดยใช้ KineMaster เป็นแอปพลิเคชันที่ใช้ง่ายและสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในงานของผู้เข้าอบรมเป็นอย่างดี เช่น การนำเสนอผลงานทางวิชาการ การแนะนำตนเอง และแนะนำหน่วยงานสถานศึกษา หรือการจัดทำสื่อการเรียนการสอนของครู ขอขอบพระคุณสถาบันพัฒนาครู คณาจารย์ และบุคลากรทางการศึกษา สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงศึกษาธิการ ที่ได้จัดทำโครงการพัฒนาทักษะด้านดิจิทัลสำหรับศึกษานิเทศสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ด้วยโปรแกรม Zoom รุ่นที่ สามสิบเอ็ด ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่